จากกระแสโซเชียลที่นำใบตองมาทอดกินแล้ว จริง ๆ มันควรกินหรือไม่ การบริโภคใบตองทอดมีความเสี่ยงต่อสุขภาพ เนื่องจากใบตองไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการบริโภคทางธรรมชาติแม้ว่าใบตองจะไม่มีสารพิษโดยตรงแต่ผลกระทบต่อร่างกายเกิดขึ้นจากลักษณะทางกายภาพ และกระบวนการทอด ซึ่งมีรายละเอียดทางวิชาการที่สำคัญ ดังนี้ 1. ปัญหาในระบบทางเดินอาหาร ความเหนียวและแข็งของใบตอง ใบตองเป็นใบพืชที่มีเส้นใยหยาบ และมีโครงสร้างเซลลูโลสที่ย่อยยากแม้ว่าใบตองจะปลอดสารพิษ แต่โครงสร้างที่แข็งทำให้ย่อยไม่ได้ในระบบทางเดินอาหารของมนุษย์ การบริโภคใบตองอาจทำให้เกิดการระคายเคือง และการอุดตันในระบบทางเดินอาหารโดยเฉพาะในกระเพาะอาหารและลำไส้ ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการท้องอืดหรือท้องผูกเนื่องจากการเคลื่อนที่ของอาหารผ่านระบบทางเดินอาหารช้าลง การเคี้ยวและการกลืน ใบตองที่ผ่านการทอดจะมีลักษณะแข็ง และเปราะทำให้การเคี้ยวยากลำบากการเคี้ยวไม่ละเอียด และการกลืนใบตองทอดเป็นชิ้นใหญ่อาจทำให้เสี่ยงต่อการบาดเจ็บในทางเดินอาหารเช่นบาดเจ็บที่หลอดอาหารหรือกระเพาะอาหารได้ 2. ความเสี่ยงในการย่อยสลาย เซลลูโลสและลิกนิน ใบตองมีเส้นใยที่เรียกว่าเซลลูโลสและลิกนิน ซึ่งเป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์พืชเซลลูโลสเป็นสารที่ร่างกายมนุษย์ไม่สามารถย่อยสลายได้ และไม่มีเอนไซม์ที่จะย่อยสลายลิกนินในระบบย่อยอาหารและการบริโภคสารเหล่านี้ จะส่งผลให้ร่างกายไม่สามารถดูดซึมสารอาหารจากใบตองได้ทำให้เกิดการขับถ่ายออกไปโดยย่อไม่เกิดประโยชน์ทางโภชนาการใดๆ แต่ถ้าใบตองติดค้างในระบบทางเดินอาหารอาจทำให้เกิดอาการไม่สบายหรือการอุดตันลำไส้ 3. ผลกระทบจากกระบวนการทอด การสะสมของสารพิษจากการทอด การทอดใบตองในน้ำมันที่มีอุณหภูมิสูงอาจทำให้เกิดการสะสมของสารประกอบทางเคมีที่เกิดจากการเผาไหม้หรือการสลายตัวของไขมันในน้ำมันทอดเช่นสารอะคริลาไมด์ acrylamide ซึ่งเป็นสารเคมีที่เกิดจากการทำปฏิกิริยาระหว่างน้ำตาลและโปรตีนที่มีอุณหภูมิสูง โดยสารอะคริลาไมด์มีความเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งในระยะยาวหากมีการบริโภคในปริมาณมากหรือต่อเนื่อง สารอนุมูลอิสระ Free Radicals เซาน้ำมันที่ใช้ทอดในอุณหภูมิสูง ยังมีแนวโน้มที่จะสร้างอนุมูลอิสระที่เป็นอันตรายต่อเซลล์ในร่างกายอนุมูลอิสระสามารถทำลายเซลล์และ DNA ซึ่งอาจนำไปสู่ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังเช่นโรคหัวใจ หรือมะเร็งหากมีการสะสมมาก 4. ความเสี่ยงจากการปนเปื้อน การปนเปื้อนจากสารเคมีหรือเชื้อโรค ใบตองที่ใช้ห่ออาหารอาจมีการสัมผัสกับสารเคมีในกระบวนการเพาะปลูกเช่นยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีอื่น ๆ ที่ใช้ในการเกษตรหากใบตองไม่ได้รับการทำความสะอาดอย่างเพียงพอการทอดใบตองอาจทำให้สารเคมีเหล่านี้ปนเปื้อนกับอาหาร และเข้าสู่ร่างกายทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ เชื้อโรค ใบตองที่ไม่สะอาดอาจมีการปนเปื้อนของเชื้อโรคเช่นแบคทีเรีย หรือเชื้อราที่สามารถสร้างสารพิษเช่นอะฟลาท็อกซิน aflatoxins ที่เป็นสารก่อมะเร็งในตับการนำใบตองมาทอดโดยที่ไม่มั่นใจในความสะอาดอาจเสี่ยงต่อการได้รับสารเหล่านี้เข้าสู่ร่างกาย สรุป การบริโภคใบตองทอดเป็นสิ่งที่ไม่แนะนำเพราะร่างกายมนุษย์ไม่สามารถย่อยใบตองได้ดีการกินใบตองอาจทำให้เกิดปัญหาในระบบทางเดินอาหารอาการอุดตันในลำไส้ และอาจทำให้เกิดบาดแผลในทางเดินอาหารได้นอกจากนี้กระบวนการทอดยังเสี่ยงต่อการสร้างสารพิษ และสารอนุมูลอิสระที่อาจเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ในระยะยาว